ครับสวัสดีครับแฟนๆลูกอีสาน Channel นะครับมื้อนี้เดี๋ยวสิพามาเบิ่งนะครับการเดินเชื้อของเห็ดโคนเห็ดปวกนะครับ นี่แหละครับเป็นเชื้อที่ กำลังเดินนะครับพี่น้อง นี่ครับเป็นเชื้อที่กำลังเดิน นะครับพร้อมที่สิงอกสิออกนะครับสำหรับเชื้อที่ท่านได้เดินนะครับเดี๋ยว มันจะเป็นลักษณะตั้งสีนะครับพี่น้องครับนี่ นะครับมันสิบ่มีล่าขาวนะครับ นี่ครับลักษณะนะครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นการเดินเชื้อนะครับของปวกครับ เชื้อเห็ดปวกนะครับเป็นการเดินเชื้อ กำลังสวยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ พร้อมที่สิออกเนาะครับ นี่ครับจะขึ้นฝ้าขาวๆนะครับพี่น้อง สิขึ้นฝ้าขาว นะครับนี่ครับเห็นไหมครับเป็นตุ่มๆนะครับ กำลังสิออก ดอกออกเชื้อนะครับ นี่ครับ ลักษณะการเกิดนะครับ ของเห็ดโคนเห็ดปวกนะครับมันต้องอาศัย จาวปวกนะครับในการเจริญเติบโตของเขานะครับ เป็นแหล่งอาหารว่าง่ายนะครับ นี่แหละครับ เป็นบริเวณนะครับ นี่ครับเป็นเหยื่อ นะครับ ครับผม นะครับเป็นการเดินเชื้อนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ มันต้องอาศัย พวกนี้แหละครับในการเจริญเติบโตนะครับเนาะ จาวปวกนะครับ กำลังเดินเชื้อได้งามเลย นะครับ บางคนว่ามันเกิดจังใด นะครับมีการเดินเชื้อจังใด นะครับนี่แหละครับ มาไขปมสงสัยกัน นะครับ อันนี้เป็นจาวปวกที่ ท่านได้มีการเดินเชื้อนะครับ เป็นจาวปวกที่บ่ท่านได้มีการเดินเชื้อ ลักษณะ ก็เดี๋ยวอีกจักหน่อยนะครับก็คือถ้ามันได้ถือฝนนะครับ ฝนลงดินชื้น นะครับ มันก็สิแท่ง ออกนะครับ เขาก็สิแท่งออก นี่แหละครับ เชื้อเห็ดมันเดินนะครับ คันจั่งใดเดี๋ยวสิหาคลิปดีๆ มาฝากพี่น้องอีกนะครับ คลิปนี้ก็พอสมควรนะครับ ให้พี่น้องได้เห็น ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ การเดินเชื้อนะครับ ของเห็ดโคนนะครับ เห็ดโคนหรือเห็ดปวกนะครับ อันนี้ทันได้แทงหลายปานใดนะครับ ทันได้เดินเชื้อหลายปานใด เดี๋ยวเขาถืกฝนถืกความชื้นนะครับ มันก็สิแทงออกมานะครับ เอา สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้อง ครับ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้ลูกอีสานแชนแนลนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจหัวเชื้อนะครับ ก็ติดต่อมาได้เนาะ ติดต่อมาได้ เดี๋ยวสิให้เบอร์โทรกับ ID LINE นะครับ ID LINE ไว้ใต้คลิปเนาะครับเนาะ สำหรับผู้ใดที่บ่ฮู้นะครับ ก็สิบอกเบอร์โทรไว้ 0884722990 นะครับ 0884722990 นะครับ หรือ ID LINE นะครับ GOLF 04 ตัว แล้วก็ 1617 นะครับ GOLF 04 ตัว แล้วก็ 1617 นะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับ